Ford Everest นะครับคันนี้ติดชุดคานขวางนะครับบวกกับตัวใส่จักรยานของ thule นะครับผม โอเคเดี๋ยวเราดูตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวอุปกรณ์นะครับ ตัวชุดคานขวางของ Ford Everest เป็นคานตรงรุ่นนะครับ มีชุดกุญแจล็อกกันขโมยครบนะครับ ทั้งหมดสี่มุมนะครับ ตัวคานนะครับจะเป็น wing bar นะครับ สีเงินนะครับผม ส่วนตัวจักรยานนะครับ จะเป็นตัวชุดจับแบบถอดล้อนะครับ มีกุญแจล็อกกันขโมยสำหรับตัวอุปกรณ์นะครับผม แล้วก็ตรงนี้นะครับ เป็นชุดกันขโมยนะครับผม ตัวนี้นะครับ มีฐานวางล้อหลัง มีสายรัดครบนะครับโอเค แน่นหนาขับเร็วได้นะครับ ตัวนี้ติดตั้งง่ายนะครับ ไม่ยุ่งยากนะครับผม